ยูนิคอร์นอวกาศเชอรี่และยูนิคอร์นสายรุ้งลิลลี่นั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่พวกเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน มาดูการผจญภัยของพวกเขาได้ในลาลิลูเลย อย่าเพิ่งทิ้งกล่องกระดาษนี้ไป มาเปลี่ยนมันให้กลายเป็นปีกกันเถอะ วาดและตัดปีกออกมา พวกมันนุ่มนิ่มพองฟูอย่างกับเมฆเลย แทรกขนนกสีสดใสลงไป คลุมทั้งสองด้าน พวกมันดูสวยมากเลย พวกเราต้องติดมันให้แน่น สร้อยข้อมือเล็กๆ สามารถกลายเป็นเข็มขัดได้ เอาของประดับพิเศษออกไป และมัดมันรอบๆเอว เท่านี้ปีกก็ติดแน่นแล้ว พวกมันทั้งสดใสและแวววาว เย้ ฉันบินได้อีกครั้งแล้ว เมฆ ฉันคิดถึงเธอจังเลย โอ้ ฉันเกือบลืมแน่ ยิ่งสูงขึ้นเท่าไหร่ ลมก็ยิ่งแรงมากขึ้นเท่านั้น อย่าเอาที่คาดผมฉันไปนะ ยูนิคอร์นแบบนี้ไม่กลัวสายลมหรอกนะ <laughs> ยูนิคอร์นอวกาศเชอรี่มีสไตล์ที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง เธอชอบเฉดสีเข้มๆ และลุคหลุดโลก มาทำทรงผมให้เธอกันเถอะ เลือกริบบิ้นซาติน ตัดและเชื่อมขอบด้านหนึ่งและด้ายออก เลาะด้ายออก พวกเราทำผมต่อได้แล้ว ติดมันลงไป แค่นี้การแปลงโฉมก็เสร็จแล้ว เล็มตรงปลาย และรวบผมเป็นหางม้าเดียว พวกเราเองก็อยากได้ชุดเดรสใหม่เหมือนกัน ทำสองชิ้นออกมาจากผ้าพร้อมด้วยลายปริ้น เย็บด้านหลังและด้านหน้าเข้าด้วยกันทำเป็นชุด bodysuit โปรยกากเพชรลงไปด้านข้าง พวกเราอยากให้เป็นประกายระยิบระยับ
Wow!
ชุดยังไม่เสร็จเลย มันจะต้องดูดีกว่านี้แน่ถ้ามีกระโปรงขนนก ทำที่คาดผมจากแหวนทาสี บิดดินเบาสีม่วงและชมพู ติดเขาลงไป ดอกไม้2-3 ดอก และหูน่ารักน่ารักเข้ากับแหวน เติมกากเพชร แล้วที่คาดผมยูนิคอร์นก็เสร็จแล้ว เสริมลุคให้สมบูรณ์ด้วยชุดผู้หญิง อายแชโดว์ของเธอเปล่งประกายราวกับดวงดาว ลิปสติกสีไลแลคเสริมลุคให้สมบูรณ์ ยิ่งขนนกมีมากเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้น เห็นด้วยไหมล่ะเชอรี่ เห็นด้วย ยูนิคอร์นอวกาศใจเย็นและช่างฝันกว่าเพื่อนของเธอ แต่เธอรักทุกอย่างที่เป็นประกายเหมือนกัน อรุณสวัสดิ์เชอรี่ ได้เวลาตื่นแล้ว โอ้ช่วงเวลาโปรดของวันหมดลงแล้ว ฉันเกือบลืมเลย วันนี้ลิลี่จะมาหา ฉันต้องเลือกชุดสวยๆใส่แล้วสิ ตรงนี้เรามีอะไรกันนะ กระโปรงตัวโปรด2ตัว เธอก็เห็นตัวนี้แล้ว ลิลี่เอากระโปรงปักเลื่อมมาให้ฉัน ฉันจะสวมมันล่ะ มันเข้ากันกับกระเป๋าของฉันด้วย ระหว่างที่เชอรี่กำลังเลือกชุดอยู่นั้น ลิลลี่เองก็ต้องเตรียมตัวแล้วเหมือนกัน พวกเราต้องการอ่างล้างหน้า ม้าโพนี่ตัวเก่าจะถูกแปลงโฉม ลบกากเพชรออกไป และระบายทับตัวด้วยสีอะคริลิกสีขาว ยูนิคอร์นสีรุ้งก็ต้องมีปีกสีรุ้งสิ ท่ออันนี้มีประโยชน์แล้วล่ะ ระบายพวกมันเป็นสีรุ้ง คลุมด้านบนด้วยลูกบอลโฟม ติดท่อเข้ากับตัวม้าโพนี่ และคลุมรอยต่อด้วยสายแวววาว ทีนี้ก็เพิ่มอ่างล้างหน้า ถอดเอาฝาจากขวดเก่าออก และใส่มันข้างในท่อ เล็มพลาสติก พวกเราต้องใช้ลูกบอลเพิ่ม ติดชิ้นส่วนของขวดแทนที่หัวก๊อก พวกเราทำอ่างล้างหน้าสำหรับยูนิคอร์นตัวจริงได้แล้ว อรุณสวัสดิ์ลิลลี่ ยูนิคอร์นสีรุ้งตื่นแต่เช้าตรู่เลย ฉันยังง่วงอยู่เลย ฉันต้องล้างมือและทำตัวให้สดชื่นขึ้นแล้ว ฉันยิ้มอยู่ตลอดเวลาเวลาฉันใช้อ่างล้างมือนี้ มันเป็นแบบที่ฉันชอบเลย ใช้ลูกโลกอันเก่าทำเป็นเก้าอี้สำหรับยูนิคอร์นอวกาศของเรา ตัดลูกโลกครึ่งหนึ่ง ฝนตรงขอบ ใช้ฟองน้ำระบายชิ้นส่วนเป็นสีที่ถูกต้อง ตัด2ชิ้นออกมาจากเสื้อยืดเก่าๆ ติดขอบและยัดไส้ลงไปในเบาะ เติมเบาะนั่งนุ่มๆ สะดวกสบายจัง ฉันนึกภาพมันในห้องตัวเองได้เลย เชอรี่วางเก้าอี้ลูกโลกของเธอไว้ในที่ที่ดีที่สุดเลย เธอทั้งสามารถอ่านหนังสือและดื่มกาแฟไปพร้อมกันได้ที่นี่ ฉันเริ่มอ่านหนังสือมากขึ้นตั้งแต่ได้เก้าอี้ตัวนี้มา ทำกล่องดูแลสุขภาพฟัน หลอดดูดใสกลายเป็นหลอดสำหรับหลอดสีฟัน ปิดมันและเอาด้านหนึ่งออก ยาสีฟันสวยๆสำหรับฟันสวยๆ ผสมสลามและกากเพชรในหลอดเดียว คลุมด้านบนด้วยลูกบอลโฟม เพิ่มลูกปัดแทนฝาปิด ติดฉลากลงไป แค่นี้ก็เสร็จแล้ว พวกเราต้องทำแปรงฟันแบบรักโลก ตัดด้ามจับออกมาจากก้านไม้ไผ่ ติดผมลงไปบนตุ๊กตาตัวเก่าและเล็มมัน ทีนี้ยูนิคอร์นสีรุ้งก็ดูแลสุขภาพฟันของเธอได้แล้ว ลิลลี่แปรงฟันของเธอ2 ครั้งต่อวัน ในตอนเช้าและในตอนเย็น ด้วยแปรงสวยๆและยาสีฟันเป็นประกาย การแปรงฟันของเธอเริ่มสนุกมากกว่าเดิม แถมยังดีต่อสุขภาพฟันด้วย เชอรี่ฝันที่จะไปอวกาศ ทำกระเป๋าจากกบเหลาดินสอเก่าๆ ระบายสีกล่องเป็นสีที่ใช่ ติดแบตเตอรี่2 อันแทนถังอากาศ เติมกังหันทำจากพลาสติก เพิ่มรายละเอียดอีกนิดหน่อย มันก็เสร็จแล้ว ติดหลอดม้วนจากที่รัดผมที่ขาดแล้ว พวกเราต้องการที่ยึดกระเป๋าที่มั่นคงแบบนี้ ทำกรอบจากไม้คนกาแฟ ไฮไลท์พวกมันด้วยสีอวกาศ ตกแต่งกระเป๋าด้วยปีก และลูกบิดทำจากลูกปัด ติดสายกระเป๋าให้แน่น แม้แต่นักเดินทางข้ามเวลายังอิจฉากระเป๋าสะพายแบบนี้เลยนะ มันดูสุดยอดไปเลย เชอรี่ตัดสินใจลองใช้มันดู สุดยอดจริงๆเลยนะเนี่ย ฉันรักมันเลยล่ะ เชอรี่ฉันไม่เคยเห็นกระเป๋าสะพายแบบนี้มาก่อนเลย แน่นอนว่ากระเป๋าสะพายพวกนี้ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะ ฉันรอกระเป๋าของฉันมานานแสนนานแล้ว ในที่สุดก็จะได้บินโดยไร้ปีกสักที อ๋อ เสียงของมันฟังดูน่ากลัวจัง บางทีเธอน่าจะใช้ตาข่ายนิรภัยนะ ไม่เป็นไรหรอกนะดูสิ เชอรี่เกิดมาก่อน เห็นไหม ปีกน่ะใช้สิ้นดีเลย <laughs> ใช้ใบหน้าของตุ๊กตาที่พังแล้ว ตัดชิ้นส่วนหลอดดูดและติดมันเข้ากับหัว เจาะรู2-3 รู กากเพชรและเลื่อมจะช่วยเป็นของตกแต่งให้เรา เอาแผ่นใยไม้อัดมาทำที่อาบน้ำ ระบายแผ่นเป็นสีพาสเทลด้วยฟองน้ำ สีพวกนี้สวยจริงๆเลย ประกอบห้องอาบน้ำฝักบัว ต่อฝักบัวเข้ากับช่องเปิด ใช้แหวนทำตะขอห้อยผ้าเช็ดตัว ชิ้นส่วนพลาสติกจากแก้วทิ้งได้แปรเปลี่ยนเป็นชั้นวางของห้องน้ำ ห้องอาบน้ำฝักบัวนี้จะช่วยทำให้เธออารมณ์ดีขึ้นมาเลย หลังจากเดินเล่นแล้วลิลลี่ก็ตัดสินใจอาบน้ำ ฉันเอาผ้าเช็ดตัวมาด้วยแขวนไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ยูนิคอร์นใส่เสื้อของเธอในเครื่องซักผ้า และเธอก็เดินไปใช้แชมพูและครีมอาบน้ำของเธอ ฉันชอบอาบน้ำมากๆเลย ทีนี้ฉันก็ออกไปข้างนอกได้แล้ว ตัดชิ้นส่วนวงรีจากกระดาษแข็งหนาๆ ตัดยางลบเป็นรูปทรงยูนิคอร์นแบบนี้ ติดมันเข้ากับพื้นหลัง ระบายทุกอย่างเป็นสีม่วง วาดดวงตาและในตา ทากากเพชรสีทองลงบนเขา ทาทับพื้นหลังและแผงขนด้วยน้ำยาทาเล็บสีใส โปรยกากเพชรลงไป ของตกแต่งแบบนี้เหมาะกับห้องทุกแบบเลย ยูนิคอร์นอวกาศเจอเพื่อนของเธอ ลิลลี่เอาของขวัญมาให้ด้วย เชอรี่ ฉันมีเซอร์ไพรส์มาให้ ว้าว เป็นยูนิคอร์นที่สวยจัง มาแขวนมันบนผนังกันนะ ขอบใจนะ รักเธอเลย กดไลค์วิดีโอ กดติดตามลาลิลู และคลิกที่กระดิ่ง คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา